สวัสดีครับ ผมนายนราธิป อุระจร วันนี้จะมาสรุป การพัฒนาการด้านการเมืองการปกครอง โดยทั่วไปกล่าวได้ว่าในอดีตดินแดนส่วนใหญ่ของทวีปยุโรปมีกษัตริย์เป็นประมุขสูงสุด แม้ในสมัยกรีกเรืองอำนาจเมื่อกว่า 500 ปีก่อนคริสตศักราช ระบอบการปกครองแบบกษัตริย์ก็เป็นที่รู้กันแพร่หลายแล้วในสมัยจักรวรรดิโรมัน ระยะแรกๆ อารยธรรมตะวันตกอยู่ในภาวะถดถอยบ้านเมืองแตกแยกจากการรุกรานของพวกอารยชนเผ่ากอธหรือชนเผ่าเยอรมันที่อพยพมาจากตอนเหนือระบอบการปกครองศูนย์รวมอำนาจโรมสลายตัว บ้านเมืองไร้เขือแป ประมวลกฎโรมันที่ใช้บังคับทั่วทั้งจักรวรรดิถูกละทิ้ง เกิดเป็นระบอบการปกครองแบบฟิวดัลหรือการปกครองแบบกระจายอำนาจ ของพวกอารยชนที่แทนประมวลกฎหมายโรมัน อย่างไรก็ดี กษัตริย์ก็ยังคงได้รับการยกย่องว่าเป็นเจ้าของแผ่นดิน และได้รับการยกย่องว่าเป็นประมุขแต่ไม่มีอำนาจ ในปลายสมัยกลางกษัตริย์ต่างสามารถสถาปนาอำนาจการปกครองแบบศูนย์อำนาจและสร้างรัฐชาติที่รวมดินแดนต่างๆเข้าเป็นชาติเดียวกันได้ ซึ่งพระราชอำนาจในการปกครองของกษัตริย์ดินแดนต่างๆ มีพัฒนาการที่แตกต่างกันดังนี้ ระบอบกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ ระบอบกษัตริย์แบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ และระบอบการปกครองในทวีปยุโรปสมัยปัจจุบัน ระบอบกษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ ในอังกฤษพระเจ้าจอห์นทรงยอมรับขุนนาง พระพ่อค้าและประชาชนที่รวมตัวกันบีบบังคับให้พระองค์ยอมรับข้อตกลงที่เป็นลายลักษณ์อักษรในการจำกัดพระราชอำนาจไม่ให้ใช้พระราชอำนาจเกินขอบเขตในการเก็บภาษีอากรการลงโทษอื่นๆ ต่อมาได้เกิดรัฐสภาที่ประกอบด้วยสภาขุนนางและสภาสามัญที่มีส่วนสำคัญในการลดอำนาจสิทธิขาดของกษัตริย์ ต่อมาเมื่อกษัตริย์พยายามจะละเลยอำนาจของรัฐสภาและประชาชนได้ร่วมกันก่อการปฏิวัติอันรุ่งโรจน์ขึ้นในค.ศ. 1688 ขับกษัตริย์ออกจากบัลลังก์โดยไม่มีการนองเลือด และให้กษัตริย์พระองค์ใหม่ยอมรับในอำนาจของรัฐสภา